สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับ Seed Gamer ครับผม อ่าวันนี้นะก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะกับเกม Akinator นั่นเองนะ Akinator นี่คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยว่า Akinator คือจินนี่นะฮะ ไม่ใช่จินนี่อย่างนั้นนะ โอเคครับจินจินนี่ในตะเกียงแก้ว ปะวะตะเกียงแก้ววิเศษนะอ่า ก็ เกมนี้เล่นยังไงนะฮะ ก็ให้เราคิดไว้ในหัวนะว่า เราเลือกใครนะฮะ อ่าแล้วทีนี้จินนี่จะออกมาถาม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 ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วทีนี้จินนี่ก็จะมาทายว่า คนเนี้ยคือใคร แล้วก็ตรงกับที่เราคิดหรือเปล่านะ แล้วมันเป็นที่เลื่องลือมากๆนะว่าไอ Akinator ตัวเนี้ย ทายถูกตลอดนะฮะอ่า ธรรมดาซะที่ไหน ก็ เพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มเลยฮะ มาดูซิว่ามันจะสมคำเลื่องลือหรือเปล่าสมคำเล่าลือหรือเปล่านะฮะ คนแรกนะบอกก่อนเลยนะว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะที่ดังมากๆเลยนะเป็น คนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟีฟ่านะฮะอ่าเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าใครแต่มันก็ยังมีหลายคนอยู่ดีใช่ไหม ก็คือ คนที่ อืม ด่าเยอะๆอ่า โอเค <laughs> บอกกันได้ครับคือพี่ปุ้ยนั่นเองนะฟีฟ่าออนไลน์เอ๊ะทุยฟีฟ่าท้าเกียนนะฮะอ่า ก็มาเริ่มมาเลยนะฮะ character ตัวนี้คนนี้เป็นคนไทยหรือเปล่าใช่ฮะ เป็น ยูทูบเบอร์ดังหรือเปล่าดังไหมดังดังนะดัง ไว้ผมชมพูไหม ไม่ <laughs> โอ้โหถามตรงมากจริงๆอะ คนคนนี้นี่ดังจากฟีฟ่าหรือเปล่าแบบส่วนใหญ่ดัง มาจากฟีฟ่าหรือเปล่านะใช่ครับ โอ้โหไม่ถามถามตรงมากอะ character คนนี้เป็นอะไรทำฟีฟ่าทำคลิปฟีฟ่าหรือเปล่าใช่ครับ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคฮะ คนแรกผ่านไปแล้วนะ คนที่สองนี่ก็ เอาคนไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนบ้าง เอาเอ่อสไปเดอร์แมนแล้วกันนะ พี่สไปดี้ของเรานะฮะ character เป็นคนเอเชียหรือเปล่า ไม่ เป็นยูทูบเบอร์ไหมไม่ Character นี้มีจริงไหม มันบอกว่ามาจากการ์ตูน ก็ก็ไม่น่ามีจริงอะมีผมไหมอ่ะ ตอนมันเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์มันก็มีผมนะ ไม่จะตอบยังไงอ่ะ ไม่มีหรือมี คาดว่าแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จริงๆว่าจะเอาตอนมันใส่ ตอนมันใส่เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือตอนเป็นคนปกติแน่ เป็นสัตว์หรือเปล่า ไม่ สู้ไหม สู้ฮะ ใช้ปืนไหม ไม่ ใส่หน้ากากโอ <laughs> ใส่อยู่แล้วว่ามิดขนาดนี้ มาจากหนังหรือเปล่าใช่ เอ่อ ชุดที่ใส่สีดำหรือเปล่าไม่นะฮะ อันนี้มันเริ่มไปแบทแมนแล้ว มีความเกี่ยวข้องกับแมงมุม <laughs> เริ่มแล้ว ใช่แล้ว อาหารที่ชอบคือฟู้ดฟาลาเฟลอะไรวะ ไม่รู้ don't know อะไรกัน Red and อะไร character ตัวนี้ใส่ อะไรวะ ฮะ เน็กไทเหรอ เหมือนใส่เสื้อป่ะ ใส่เสื้อ สีแดงคาดกับน้ำเงิน ก็ใช่อ่ะ สไปเดอร์แมนอ่ะ ใช่ดิ มาจากอิตาลี <laughs> มาจากอิตาลีหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ เรียบร้อยฮะ สไปเดอร์แมนนะ โอ้โห ปรบมือฮะ สุดยอดจริงฮะ ก็ lag หน่อยก็ขออภัยนะก็ถ่าย Game Web เป็นดัง lag อะ ไม่รู้จะพูดไงแล้วจริงๆ โอเค คนที่สาม คนนี้จะบอกเลยว่า เป็นไอดอลของผมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ เป็น The Star นะฮะ อ่า เป็นคนที่ดังสุดใน The Star ว่าง่ายๆนั่นก็คือพี่บี้ The Star นั่นเองนะ โอเคฮะ เริ่มมาเลยฮะผม character คนนี้เป็นคนเอเชียไม่ใช่ฮะ เกี่ยวข้องกับเกมฟุตบอลหรือเปล่าไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว ดังมาจาก YouTube หรือเปล่าไม่ฮะ เป็นคนอินเดียหรือเปล่าไม่อะไม่ เป็นคนไทยหรือเปล่าใช่ อายุมากกว่าสี่สิบ ไม่ เคยเล่นหนังไหม เคย character นี้ฉลองคริสต์มาสไหม มันก็ฉลองทุกประเทศปะวะ หรือผมแปลผิดก็ไม่รู้ช่างเถอะ character นี้เป็นผู้หญิงที่สวยไหม ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยซ้ำอะ อะไร เอ่ย character นี้ถ่ายวิดีโอร่วมกับลูกพี่ลูกน้องหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่อะ รักหมาไหม จำไม่ได้ <laughs> เป็น hunter หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นนักล่า ไม่ไม่ character นี้ข-ขยายคือเติบโตและหดในหลายๆช่วงเวลาหรือเปล่า มันหมายถึงอะไรฮะ ก็ไม่อะ ถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยนะ character นี้มาจาก High School ดี เอ็กซ์ ดี อะไรวะ ไม่รู้อะ เป็นนักแสดงหรือเปล่าเป็นนะ เลือดกรุ๊ปโอหรือเปล่า ไม่รู้ เอ้ย ไม่โอดิ รู้สึกจะไม่โอนะ เอ่อ คนนี้เป็น Social Butterfly นี่ คือแบบกลุ่มเซเลบที่เข้ามาแทนที่ดารานะฮะ เหมือนเป็นเน็ตไอดอลอะไม่ใช่อะ เป็นนักร้องหรือเปล่าใช่ครับ คนที่ปาไปสิบเก้านะสิบเก้าหาแล้วนะ เป็นเพื่อนกับโอลิไวหรือเปล่าใครวะไม่รู้จัก character นี้ใส่เสื้อแบบไม่มีแขนเสื้อคลุมไม่มีแขนเหมือนเสื้อแขนกุดปะ ไม่รู้อะ ไม่อะไม่แล้วกัน character นี้บ่ง บ่งบอกถึงประเทศนี้เลยหรือเปล่า เอ่อก็คาดว่าใช่นะเคยเป็นนะ เป็น นักนักร้องเพลงป๊อปหรือเปล่าใช่ฮะ ยี่สิบสามเลย เกี่ยวข้องกับ character นี้เกี่ยวข้องกับแนวเพลง trap หรือเปล่า ไม่ ไม่เกี่ยวไม่เคยเกี่ยวอะไรเลย นะฮะ character นี้ เคย stream ใน stream สดใน Twitch หรือเปล่าเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่ได้เป็นเลยจะ stream ใน Twitch ทำไมอยู่ เจ วาย พี เดี๋ยวมันไปเกาหลีได้ไงวะ ไม่ใช่ โอ้โห ถูกอีกแล้ว สุดยอดนะสุดยอด สุดยอดนะ เยี่ยม คนสุดท้ายเป็นเป็นนักร้องเหมือนกันนะคนสุดท้าย ก็ ฝั่งไทยก็มีไปแล้วมีไอดอลฝั่งไทยไปแล้วนะไอดอลฝั่งเกาหลีก็มีนะแต่เป็นผู้หญิง อ่านะฮะก็ เป็นคนที่โอ้ยเก่าแล้วอ่ะ <laughs> ดังในยุคเก่าอ่ะ คืออยู่ในวงการมาประมาณโอ้ สิบห้าปี <laughs> โอเคก็เคยไอ้นี่มาแล้วนะเคย เดบิวต์ที่อเมริกามาแล้วนะ คนนั้นก็คือ ควอนโบอานั่นเองนะอ่าโบอานะฮะ ไม่ใช่โบอาแฮนค็อกนะไม่ใช่ โอเคเริ่มเลยนะฮะ ดังมาจากการเล่นเกมใน YouTube หรือไม่มีอยู่จริงหรือเปล่ามีสิ แต่งงานหรือยังยังยัง มีแฟนยังไม่มีเลย <laughs> เป็นผู้หญิงหรือเปล่าใช่ครับ อาศัยอยู่ที่อเมริกาหรือเปล่าไม่ ก็ช้าๆหน่อยขออภัยนะ <laughs> เกมแบบนี้ยังแหลกอะ เคยเล่นหนังไหมเคยเคยโอ้โหหนังฮอลลีวูดด้วยนะดูถูกไม่ได้นะครับ เป็นนักแสดงอินเดียหรือเปล่าไม่ <laughs> สวมเสื้อผ้าเซ็กซี่หรือเปล่า มันแล้วแต่มันแล้วแต่อัลบั้มอ่ะ คือก็เคยใส่มาแล้วว่าก็ใช่แล้วกัน มาจากฟิลิปปินส์หรือเปล่าไม่ เป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ <laughs> ไปเรื่อยแล้วไปไปตามประเทศไปตามประเทศแล้ว เป็นคนอินโดไม่ไม่ เป็นคน Japan ไหม <laughs> ไม่แต่ออกอัลบั้มญี่ปุ่นมากกว่าเกาหลี เป็นเรื่องแปลกนะฮะเป็นคนเอเชียหรือเปล่าใช่ครับผม เป็นคนมุสลิมไหมไม่ เป็นคน <laughs> ได้แหละเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าใช่ครับผม ถามเป็นคนอยู่อยู่ดีถามเป็นเสือไหม เป็นก็บ้าแล้วครับ <laughs> เป็นสมาชิกในวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่า ไม่ character นี้ใช้ staff หรือเปล่า staff มีหลายความหมายนะ มันจะแปลว่าไม้ค้ำก็ได้ staff ไอ้นี่หลายคนอะ ไม่แล้วกัน <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยนะ มี คนนี้มีรอยแปลกๆอะไรบน คืออะไรแปลกๆอย่างเช่นแบบ สมมติอันนี้บุบเข้าไปอะไรเงี้ย เออคือมันแปลกกว่าปกติฮะหน้าแปลกกว่าปกติฮะคือร่างกายนั่นแหละ ปกแปลกกว่าปกติหรือเปล่าไม่ครับผม แสดงเรื่อง The Air หรือเปล่า ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะเป็นซีรีส์เกาหลีเขาบอกว่าสนุกเหมือนกัน ไม่ใช่ครับผม <laughs> เป็นผู้หญิง คนเดียวในทีม ไม่เป็นคนเดียวด้วยซ้ำไม่ไม่ใช่ทีมอ่ะ เป็นนักร้องเหรอใช่ครับผม เป็นผู้หญิงไหมใช่ มีอัลบั้มเดี่ยวมีสิ เยอะด้วย character นี้ มียอด sub มากกว่าหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งล้าน เป็นยูทูบเบอร์ยังไม่ได้เป็นเลยมันจะมียอด sub ได้ไง <laughs> ผมทำอะไรผิด <laughs> ทำไมมาเป็นไอยู ไม่ มาแล้วเริ่มเสียแล้วเริ่มเสียแล้วไม่รู้ผมตอบถูกทุกอันหรือเปล่านะ ก็ถ้าตอบผิดแล้วก็ขออภัยแล้วกันทำให้ Akinator เสียหน้าไปแล้วนะโอ้โห ไม่ได้จริงๆเคย อยู่ ที่ อเมริกาหรือเปล่า จะว่าเคยไหมก็เคยนะ เป็นนักร้องแรปไหมไม่ ไม่ละ character draw draw แปลว่า วาดรูปก็ได้เคลื่อนไหวก็ได้ไง กลัวตอบผิดแล้วเป็นอายุเมื่อกี้อีกโคตร fail ใช่แล้วกันนะ มาจาก Fire Emblem Series ไม่ใช่ มีเสียงร้องที่สูงนะฮะ ใช่ เป็นสมาชิกเกิร์ลเจนไม่ใช่ครับผม ใส่เสื้อคนก็ใส่ดิ จะใส่เสื้อสัตว์หรือไง ยู เอส เอ็ม หรือเปล่าใช่ครับผม แอป ปรากฏใน Bank Note คืออะไร ไม่รู้อะ เป็นศิลปินเดี่ยวหรือเปล่าอ่ามาแล้วใช่ครับผม อ่าถูกครับผมโอเคฮะ สุดยอดสุดยอด ใช่ครับผม โอเคฮะก็ ก็ถือว่า ใช้ได้ก็ถือก็ถือว่า ตอบถูกหมดก็ถือว่าดีก็ถือ สมคำล่ำลือจริงฮะ สุดยอดนะสุดยอด เราให้ใจนายไปเต็มๆอ่ะ โอเคครับก็ ก็หมดเวลาแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ คลิปหน้าจะทำเกมอะไรมาอีกนะก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ถ้าดูแล้วชอบ ก็กดปุ่มไลค์ ถ้าดูแล้วใช่ก็กดปุ่มแชร์ แล้วแชร์ลิงก์ไปตามโซเชียลมีเดียของคุณ แต่ถ้าดังชอบและใช่ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ครับ และอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์และปุ่ม Subscribe กันเยอะนะครับ คิดว่าเก่งนักใช่ไหม
Oh, the punch connects.
คิดว่าเก่ง
He anticipated that move perfectly.
นักเหรอ
Oh, back to the neck. John Cena's neck has kept him out of action in the past, but through pure grit and determination, Cena battled back to return to action.
โอ้โหจังหวะ นี้ เอาแล้วพามันขึ้นยังไงวะ
Uh-oh.
เอาโดนเหวี่ยงมาเฮ้ยยายายา
Touch on the match is over.
โซฟากิน